เปิดภาพพี่ lisa พาน้อง แพร - แคนนี่ไปเลี้ยงข้าว โมเมนต์สาวไทยค่าย YG น่าจับตามองไม่น้อยสำหรับ Baby Monster เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ค่าย YG Entertainment ที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวหนึ่งในสมาชิกวง เป็นสาวไทย ชิกิต้า หรือน้องแคนนี่ ที่ปัจจุบันอายุเพียง สิบสาม ปี ที่มาพร้อม performance ด้วยเสียงร้องเท่ๆ หลังเป็นเด็กฝึกหัดของ YG เพียง หนึ่ง ปีครึ่ง นอกจากเสียงร้องที่มีเสน่ห์แล้ว เธอยังมีความสามารถทางด้านการเต้นยอดเยี่ยมอีกด้วย ล่าสุด โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพโมเมนต์สาวไทยแห่งค่าย YG นำโดยไอดอลสาวคนเก่ง lisa BLACKPINK พาน้องๆเด็กไทยน้องแคนนี่และน้องแพร ไปทานเลี้ยงเล้งแซบในเกาหลี ซึ่งน้องแพรเป็นอีกหนึ่งคนที่ชาวเน็ตจับตามองว่า เธอจะได้เปิดตัวเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ Baby Monster หรือไม่ แต่ออร่าความสวยความ visual เปล่งประกายสุดๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ